พี่น้อง เอฟ ซี ครับผมปลาหน่อไม้ไร่ญี่ปุ่นครับปลาหน่อไม้ไร่ญี่ปุ่น โอ้เต็มไอ้เนี้ยเลยเว้ยครับผมสางลางเลยครับ สองตัวเลยเว้ยนะครับผมยิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัวครับผมพูดเนาะปลาหน่อไม้ไร่ญี่ปุ่นครับผมแม่นเบิดเลยนะเต็มเด้อเลยครับ โอ้ดมา ดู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  หน่อไม้ไร่ญี่ปุ่นครับผมพูดนะโอ้โหหมานครับมาเก็บผักได้หอนหน่อไม้ครับผม โอ้จังจังวะเนี่ย ก้าวขาข้างใดออกบ้านวะมานวะคักเลยวะ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำแหน่เด้อครับ อาริกาโตะหลายๆครับ
ว้ายหมาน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  หน่อไม้สดๆเลยมั้ยเนี่ย โอ้ได้การครับผม หลายอยู่หลายอยู่ นะครับ อืม ได้การครับผมพี่ พี่ครับอืม นะครับผม สวัสดีครับผมสวัสดี เอฟ ซี ม่อนซัง ชาแนลครับกับการใช้ชีวิตในต่างแดนครับผมหลังจากที่ไปเก็บผักกาดป่ามาแล้วผมนี่ป่าเดียวกันเลย วันนี้มาได้เก็บหน่อไม้ไร่ครับผมหน่อไม้ไร่ญี่ปุ่นครับนี่ เดี๋ยวผมหน่อไม้ไร่ญี่ปุ่นพี่น้อง เอฟ ซี ครับเต็มไอ้เนี้ยเลยครับ เต็มไอ้เนี้ยเลย โอ้ผมขมานครับเคมมือเนี่ยครับผมพี่น้อง เอฟ ซี ปาดวะ หักหักกองไว้ก่อนครับผม คุณนะครับ อืม หน่อไม้ไร่ญี่ปุ่นนี่นะ คุณนะอู้อันนี้อันนี้เท่าแล้วนะแก่แล้วครับผม มันต้องเอาน้ำสิเอาน้องสิ นี่ครับผมผมจะหักกองไว้ก่อน นี่ครับผม น้องสิงามอยู่ เอาไปต้มครับผมพี่น้อง เอฟ ซี ครับต้มแล้วก็ใส่ถุงไว้ ต้มใส่ถุงแล้วก็ไอ ใส่ฟิตไว้นะครับผมไว้ที่กินยำบ่มี นี่ครับผมยามคิดยาก คุณนะครับผม นี่น้องสักทีพอดีนี่ ไว้ถ้าผัดก็ที่ต้นเหนียวนี่ครับผมอู้ พูดครับ พาดปิดตะมันเถอะวะ อู้หมานครับมื่อนะผมอ่ะหมานหมานหมาน เต็มเลยครับ เรียกเอาเรียกเอาน้อสั้นๆครับผมมันยาวแล้วมันแล้วมันฟาวครับผมนี่ก็ยังสี่นะฟาวนะบ่ไปจะเอาแล้วนะจังสี่กับฟาวแล้วนะโกนแล้วนะครับผม น้องไม้ญี่ปุ่นข้างที่สิโกนโกนหลายก็น้ำบ้านเขาอีกนะครับผม ป้าน้ำเอามันมีหอยคนมาหาอยู่ครับ โอ้ผมขี้กายยังอีกไว้จากรอบแล้วบ่รู้ว่ามันเป็นปลาหน่อไม้เนาะเดี๋ยวมาว่ามันว่ามันเป็นอีหยัง ว่ามันเป็นหญ้าเป็นอาหารครับผม โอ้ เบิ่งนอนนี่ดูนี่นี่นี่หาน้องสิครับผมเนี่ย นี่น้องสิครับ นี่น้องสิพอดีนี่ โอ้บ่ได้เอาถุงพายมาใส่เนาะบัดนี้มีถุงใส่บ่เนาะพี่น้อง เอฟ ซี มันเป็นใส่ผักเต็มหมดแล้วบ่ บ่ได้เทใส่กระเป๋าเลยบ่เนาะ นี่ครับผมทั้งสี่นั้นได้อยู่นะเห็นบ่ โอ้ได้การครับ พูดเนาะ น้องงามอยู่พี่น้อง เอฟ ซี ครับ โอ้ เอาหูมองเราบัดนี้นะครับผมนี่น้องสิ อันนี้บ่เป็นตาเอานี่มันฟ้าวนี่ครับผมมันโกนนี่โกนตั้งแต่ออกมาเลยครับ โอ้บ่ได้เอาแนวมาโกนเอาเนาะพี่น้อง เอฟ ซี ครับนี่ โกนเอาเลิกๆคุณแม่นี่แม่โอ้ยเดี๋ยว สะอ่อน สะอ่อนหน่อไม้ฟรี อันนี้อันนี้ว่าไปเตาเนี่ยโกนแล้วนะครับผมบีเบิ้งกระลุนโกนมันมีมังกินครับ มันบ่คือหน่อไม้บ้านเฮาดินะครับผม ปอดปักหลายเลยครับ แล้วย่างเลาะเบิ้งเราค่อยหัก หักเอานะครับผมย่างเบิ้งก่อน อืมพี่ พี่ครับผมแม่นเบิดเลย แต่ปลาหน่อไม้ตัวเนี่ย ปีหน้าจะได้มาพี่ตัวอื่น คุณนะครับผมเห็นบ่ ทั้งสี่นะผมอยากโกนเอาอยู่เนี่ย นี่คันโกนเอามันจะได้หลายดิเนี่ย มันจะได้กินได้หลายดิหนังเสียครับผมมันตันดีอยู่เนี่ยคันนี้สินะ นี่ครับเดี๋ยว เอาไว้ก่อน เอาไว้เป็นเปลี่ยนเนี่ยล่ะ หาแล้วบัดนี้ย่างกลับมาหาว่าพ่อที่ครับผม สวยหน่อยดินี่บ่แม่นข่อยหน่อไม้บ่ <laughs> มึงอยู่ไหนพุ่นมีบ่ มันเขาสิมั่งปลาเฮ็ดอีหยังบุญน่ะมองนี่นะครับผม มันเขาสิมั่งปลาไผ่นี่แหละเนี่ย แต่ว่าอยู่ในอยู่ในป่าที่แท้บ่มีดิ นะครับผม อืมมันเป็นคนละสายพันธุ์เนี่ยอันนี้นะภาษาอันมันมีมันมีอีกชื่อนึงเขาเจ้าเอิ้นเขาเจ้าเอิ้นว่าหน่อไม้หน่อไม้กระแสครับผมเขาเอิ้นนะ นี่ครับผมนั่งเสียได้อยู่นะ โอ้ได้การ นี่ครับ ผมสิเอาไปหลายๆเลยมันผมสิเอาไปต้มแล้วก็สิอัดฟรีซไว้ให้กินครับ อืม จังครับผม โอ้ผีครับผมนอน นี่ได้การนี่ แต่บ้านฟ้าวเดียวครับผมพี่น้อง เอฟ ซี ครับเห็นบ่ เบิ่งนอนนี่ดูนี่ มันบ่คือหน่อไม้บ้านเฮาดีครับ นี่สินะได้อู้กวนเอามันสิได้อยู่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หาไม้กวนเอาก่อนครับผมนี่สั้นสั้นสั้นบ่ได้ดอกนี่สั้นมันมันจะได้แต่ปลายมันนะครับผม อู้หมานหมานอีหลีมื้อนี้ครับผม เพิ่นเห็นปะ ได้การเลยละ <laughs> เปิดวะตะกี้น่ะไปหาล้ออ้อมทีบอยู่ ว่าสิมีมีอยู่ทางเจ้าของขี่รถผ่าน โอ้น้องสิแม่ จังครับผม นี่อันนี้บ่เป็นแต่เอาผมสิเรียกเอาแต่นอนตันๆนะครับผมนอนที่มันฟ้าวๆบ่เอา มันบ่มีมั่งกินนะครับผมมันโกน มันเป็นไผ่โกนนะครับผม นี่ อู้นี่ครับผม เอาไปปอกบ้านนะครับผมที่ หาถุงใส่ยุเทใส่กระเป๋าเลยนะครับผม มันต้องมีเอาหนอกก้นเอาครับโอ้ ไม่ได้เอาแนวมาก้นเนาะ เดี๋ยวเอาไม้เอาไม้เอาไม้ขุดเอาครับ เขามีหอยคนมาหักด้วยนะครับผมเห็นบอล หอยเขามาหาอยู่ บีบเบิ่งก่อน เนี่ยมันโกนครับผมมันไม่ไปต่อเอา มันต้องได้เรียกเอา หลายบ่แพ้แต่ว่ากินบ่ได้เบิดเด้ นะครับผม เอาเอาบ่ได้เบิด เนี่ยเขาจังซี่เราโกนเบิดเด้นะครับผมเห็นบ่ บีบนะบ่มีอย่างเลย อืมนออันนอเขียวๆที่น่ะมันโกนครับผมนี่ แต่ว่าสิน่ะได้อยู่นะเป็นคล้ายๆหน่อไม้อันหน่อไม้หน่อไม้หน่อไม้ตาเต่าบ้านของตัวนี้ครับผมนี่ อู้ดว่ะ เออจังซี่น่ะแน่นดีอยู่ได้หรอครับผมเนี่ย ได้การอยู่ครับ เรียกเอาพี่น้อง เอฟ ซี ครับ นี่ครับผม นะเอาไว้ว่าจำๆเอาครับ โอ้ ลองโกนเบิ่งกันนะนี่นี่นี่ยังสิแม่น่ะ พูด นี่ไหม โอ้ โอ้ผมสะอ่อน มึงได้ลองขุดเบิ่ง มันที่เป็นยังไงคนขุดเอา เออขุดออมสิดีกว่านี่ครับคุณมันจะได้เกียนทางในมันมากินนะ เออได้การอยู่ โอ้มันขึ้นเรื่อยๆดีครับผมพี่น้องเสีย เห็นไหมแต่มันเกิดมาปุ๊บมัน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  มันก็โกนแล้วครับ นี่ โอ้ ถือว่าหมานดิเนี่ย ห้อนมาคักเลยครับผม ป้อแดดอีพออีเมีย โอ้ ไปหากันต่อครับผม คำแล้วมันบ่ายโมงแล้วเนี่ยเขาอย่างมันห้อนคัก โอ้ จังพูดหรอ น้องไม่อ่ะ อืม นี่ครับผมกวนเอา มันค่อยมันค่อยได้กินแกนทางในมันครับ เออวะ ไปต่อครับผมเอากองไว้อย่างนี้สิล่ะ นี่เอากองไว้ครับผมเอามากองกันไว้ก่อน พูดครับผม แป๊บเดียว หาก้นเอาครับเอานี่ก้นเอา โอ้ไม่ได้เอาแนวให้มันนำเนาะเดี๋ยวรอบหน้ามาจะได้หาแนว แนวขุดขี้ดินติดรถมาพร้อมดีนะ ต่อไปเนี่ยนะครับผมเดี๋ยวรอเบิ้งเบิ้งลองเบิ้งนอนนี่ดูแต่ว่าคันถ้าบกวนเอามัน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 จะเป็นมันจะเป็นโกนๆเด้ คันถ้ากวนเอาข้างในมันเด้อ มันจะเป็นยังไงครับผม เห็นปะ นี่ครับผม อืม เออวะกวนเอาพี่น้อง เอฟ ซี ครับ มันค่อยมีมั่งกินหลายครับผมนี่ ได้การ โอ้ยพลาดเนาะ ปันเอาแนวหั่นมานะกิ้มเอากิ้มเอาโรดินแนวสันควันดินปลูกผักอยู่ห้องนะครับผม พลาดแล้ว บู๊ยนอนนี่ไหม ขาวจั่วดีขนาดวะ แน่นปีกเลยน้องสินะครับผม เอาวางไว้ เดี๋ยวมานเห็นยี่ดอก อืม พาดก็ห้อนแท้ หน้าไหม้หมดแล้วผม นี่ครับผมขึ้นไม้ไหม้จ้ะกวนเอาเลยนะ โอ้ตื่นขี้กระเดียนโอ้แบบนี้ นะครับผมหักดังปุ๊เลยนะลองสินะ กุนแล้วนะครับผมเบิ้งพูดนะ อืมเห็นปะกันของกุนเอานะ ในการนี้ครับผม ผมไว้ อู้ฮอน เอา กุนเอาระบาดนะครับผมพี่น้อง เอฟ ซี เลย หูสูดแล้วครับ โอ้ฮอนแฮะ โอ้หักแล้ว อืมครับผม ข่าวดีขนาดวะ มึงเด้อ ขึ้นมาไหมมึงจ้ะ เออบางอันก็ว่าเป็นตาเอาเด้ ขึ้นมาไม่ว่าเพียแต่ว่าไอ้อันแต่ว่าโกนนี่ครับผมคือจังนอนนี่มัน กำลังสิแทงดินขึ้นมานะครับผมแต่ว่าโกนนะครับผมเบิ่งมีตัวงอมงามปะ ข่าวสลุดจริตจรุดจริตอยู่ครับผมเบิ่งคุณนะน้อง เอฟ ซี ครับ จังซี่ได้ไหม คุณนะค่อยว่ามาหาน้องไม่ ฮะ ว่ามันได้หลายเติบแล้วบอกผมก็ได้ โอ้หมานคักมือนะ ฮ้อนเดี๋ยวผมเอาน้ำใหม่ไปกองกันไว้ก่อนนะครับผม มันยายหลายมันสิหายากเวลาเราย่างสิกลับบ้านนะครับโอ้นะครับผมข่าวเดียว น้อง เอฟ ซี ครับ สิมีถุงใส่บ่ล่ะ ว่ามีถุงใส่กระเทใส่กระเป๋าแล้วแหล้วครับผมง่ายๆเลย ใส่เนาะ ผู้ใหญ่อีกสองนอน ลืมแล้วนะเห็นป่ะเดี๋ยวไปเห็นนะครับผม บ่ได้บ่ได้มันสิลืมเด้ เสียดายมันนะครับผมก้นแล้วนะ โอ้ นอนนี่ดูนี่เป็นแต่เขียวๆนี่ วาวบ่นะนี่เห็นป่ะครับผมเดี๋ยวก้นเอากัน อันก้นเอานะเขาเขาสิได้อันตรงแกนแกนแกนข้างในมันครับผม โอ้กล้องก็เลยมันสั่นเนาะมีมองตั้งครับ นี่ครับผมก้นเอาสิเห็นป่ะเขาสิได้โกกมันไหม เห็นป่ะผม งามเด้อเนี่ยเห็นป่ะเนี่ยพูดนะ คันเขาหักเอานำจะได้เขาจะได้แต่ปลายมันต้องปลายมันมีมองกินครับ ปลายมันฟ้าวมันโกน โอ้แต่ไปรอเบิ้งข้างล่างคุณนะ รอตีนปลาเนี่ยครับผม เบิ้งดูเพียงเด้ เบิ้งน้อยเงี้ยสิมันเพียงเด้ มันโกนเนาะ ลองโกนเบิ้งน้อยเงี้ยสิก็น่ายาวๆสิครับผม มันสิเพียงเด้มันสิเข้าทา โอ้ โอ้ถุงมือก็ดี ลืมข่าวว่าเจ้าของเอามีดมานำ อือ นี่สินี่เนี่ยโอ้งามคัก พี่น้อง เอฟ ซี ครับผม เอาได้การบ่เนี่ย เอามีดปาดเอาข้างล่างเลยครับผมพุ่นเนาะเบิ่งแต่ละนอแต่นอบักงามดิเนี่ยครับผมพุ่นเนาะเบิ่ง อู้ได้การครับผมไปกันต่อครับ อู้เมยห้อนบักคักเลยเอาวางไว้นี่ละ เบิ่งเนี่ยนอนางดินน้อย ทำไมบ้านเราก็เอิ้นนอนางดินน้อยเด้ มันต้องเสียมน้อยเนาะก้นน้ำไม้ไรเนาะอีบ้านเขาเนาะ นี่ครับผม สวยอร่อยเห็นบ่งามดีแกนดีดีกินได้เบิดอย่างสินะ เออสินี่แม่ งามดีดีป่ะ เอาไปต้มใส่ถุงมันต้องเป็นน่องสิแหละครับผมนี่ สิแม่อู้ว่ะ งามดีครับครับคุณเนาะ อืมโอ้โหเรามัน <laughs> ได้การ เอาไปกองกันไว้อีกก่อนนะผมหลายตื้อแล้วดิหลายนอแล้วไม่มือจับแล้วครับผมคุณนะเบิ้ง รอบนี้มันจะนอนงามครับพี่น้องเสียบคุณนะ โอ้ฮอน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  เบิ้งสองนอนี่ครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับ โอ้ พูดนะครับผม เบิ้งสองนอนี่ผมสิก้นเอาเลย เออ มันก้นเอานะมันได้มันได้กินหลายดีพุ่นนะ ขาวเจ้าโละเลยครับผม ถ้าหากเอานะมันจะได้แต่ปลายมัน พูดอ่ะ อุ้ยงามครับ เบิ้งครับผมแต่ละนอน ไปไปแต่สะอ่อน ผมจะไปหาแนวมาใส่ก่อน ไปเบิ้งถุงยางยี่รถก่อนนะครับผม นี่หลายตื้อไปเลย นะครับ เออน้องสินะแน่นดีดีครับผมแกนดีดีเหรอ ไปตะมันนี่พุ่นเนาะ เบิ้งครับผมผลงานผมนะกูรู้ว่าเอากวางไว้ใส่แน่ที่ไปย่างเราหาเบิ้งผมนะพุ่นเนาะ หลายตื้อบ่ได้ครับผม ฮ้อนเดี๋ยวผมย่างขึ้นไปเบิ้งถุงยางมาใส่ก่อนนะครับผม จังครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำแหน่เด้อครับ อาริกาโตะหลายๆครับ
โอ้ฮ้อนคักฮ้อนแน่ผมเบิ่งผลงานครับพูดอ่ะ เขาตัดทิ่มเลยพี่น้อง เอฟ ซี ครับเขามีรถมาตัดหญ้าตัดต้นอันนี้แต่เสียดายอยู่ ได้ครับผม อืมได้ถึงผักได้ถึงหน่อไม้เมื่อนะครับผมไปหันต่อผมมาอีกจาก เอาอีกจากซ้ำเก้านี่ก็พอแล้วล่ะครับผมนี่หลายครั้งแล้วนะครับผมก็มีก็ดี มันจะมีมองไส้นะครับผมตู้เย็นกับตู้บ่ใหญ่นะครับผมก็จะเอาไปต้มแล้วก็ซีเอาอัดฟีดไว้ถ้าเวลา อยากกินเมนูผัดหรือเมนูอย่างจังซี่นะครับผมไปเอาอีกจากก๊อกนึงครับผมสิหมานบ่หมานแต่ว่าหมานเดี๋ยวเราทางหมานนะ มันบ่มีแนวก้นครับเอาไม้ก้นเอาไปซื้ออู้ฮ้อน อู้ไปครับผม โอ้ ฮ้อน เป็นลมครับผม อาการของสีพี่น้อง เอฟ ซี ครับโอ้กลนเอาไปนะครับผมบกลนเอาบ่ได้หรอกครับผมมันไม่มีมั่งกินกันของบกลนเอานะครับ พูดย่างหลายรีบาทที่นะครับผม กลนกลนแล้วก็หักโป๊ะโป๊ะโป๊ะเอาทางในพุ่นนะครับผมมันค่อยบ่บ่โกน นี่สิครับ อืมครับผมหักเอาจ้ะ มันค่อยได้การครับผม อืมครับผมงามทั้งสิ้นนะ นี่ครับผม เขาตัดทิ่มหมดเลยนะครับ มันเขาเสียดอีหยังสักอย่างนี่แหละมองนี่นะครับผม มันนั้นเป็นที่ของสาธารณะหรอมองนี่นะมันน่าจะบ่มีเจ้าของนะครับผม โอ้ เมื่อย บ่ได้ครับผมหากเราต้องเอามาวางไว้กองกันไว้ครับผมบ่ซั่นเราสิไปย่างหาเอานี่อู้ กองใหญ่อยู่บางหันนะครับผม นี่ ได้การครับ เบิ่งอันตัวนี้เลยนี่ นี่ครับผม มักจังซี่เหรอมักให้มันไอ้ผุดขึ้นมาจังซี่ นี่ครับผม แต่ว่าอันบางอันนะผุดมาก็สร้างดิ ผุดมามันก็บ่มีหม่องกินเด้ครับผม อันนี้บ่แม่นอันนี้จะเป็นคล้ายๆหน่อไม้อันอีหยังก็หน่อไม้แข็งๆนะหน่อไม้ตาเต่าบ่เขาเจ้าเอิ้นนะ นะครับผม ไปอีกจักหน่อยครับผมอีกสิบยี่สิบนอก็เอาละนะครับผมเดี๋ยวผมสิถ่ายสู่เบิ่งครับ อืมแต่ขนาดนี้ยังยังบ่มีหม่องกินเลยนะฟาวเนี่ยครับผมบ่เอาเอาไปกับซ้ำเก่านะครับผม พูดนะครับผมพี่น้อง เอฟ ซี ครับแม่นบ่ได้ให้อยู่สางลางอยู่ บ่มีนกก้นครับผม คิดพ่อเสียมน้อยอยู่บ้านเด้วะ คิดฮอดเสียมน้อยอยู่บ้านเลยครับจังซี่นะ นี่ครับผมมีดจิ้มเอาสินะไข่เนี่ย ถ้าเราหักเอานะได้แต่ปลายมันนะผมโกนนะครับ คุณหูหลายครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับ นี่น้องสิครับผม คุณสิครับมีแต่แนวเดียวด้วยนี่ โกนเอาแล้วก็เอามีดจิ้มเอาครับ โกนลงไปอีกน้อยแล้วก็เอามีดจิ้มเอา นี่ครับผม อู้ด้วย ขาวดีขนาดเบิ้ง แต่สะอ่อนหมานครับตะกี้นะไปลอกหาเทลอกหาวะ บ่ได้พอนอ นะครับผม พูดอะ แม่นเบิดเลยเด้นะ พูดอะป๊อดหลายคักพี่น้อง เอฟ ซี ครับเบิ้ง เรียกเอาได้เลยเด้นะ พูดนะครับผม เหมือนเขาตัดหญ้าเห็นปะมันมีหอยตัดหญ้าเต็มเลยเขาตัดทิ่มเลยเด้นะครับ ไม่รู้ว่าเขาสิตัดทิ่มให้อย่างผมก็ว่าเข้าใจเขาสิอัน เขาสิทำลายมันผมนะ อืมไป สะอ่อน สะอ่อนน้องไม้ไร่ญี่ปุ่น หลายครับ ดูนะครับผม โอ้ยขาวดีขนาดไหม คุณครับผม อู้ได้การ ไม่ได้เอาถุงมาพร้อมเนาะเดี๋ยวลงไปเอาถุงก่อนครับผม ขั้นห้อมไปห้อมมาผมก็ดี นี่ครับผมใส่ถุงไปพร้อมรวด ไปไปเทให้พี่น้องเบิ้งเอา ว่ะ สะอ่อนดิ พูดอะ อู้ มันเขาตัดที่มิซื้อนะครับผม เห็นปะจิ้มเอา เอามีดเอามีดจิ้มเอาครับ นี่ครับผมพี่น้องครับเหมือนเขาตัดทิ่มเลยเห็นปะเขาเอารถตัดหญ้าทิ่มเลยครับผมนะ มันเขาเซตอีกอย่างสักอย่างนี่แหละบ้างนี่นะครับผมเดี๋ยวผมจิ้มเอากัน พูดหลายให้หลายวะ อู้ไปตะสอนนี่ครับผม อู้ ได้หลายแล้วดินะครับ อืมคุณเห็นปะการทอกิ้มเอานะครับมันงามงามด้วยนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับเนี่ย เมื่อคุณขาวโจโรอยู่ เขาตัดให้อย่างว่าผมก็ไม่เข้าใจกัน คนนั้นมันที่มีคนมาหาอยู่ดิ เมื่อเช้านี้ขี่รถไกลมาเห็นคนย่างอยู่นี่นี่อยู่เขาคิดว่าเขาน่าเขาก็น่าหาหาน้องใหม่คือกันครับ โอ้ยสะออน อย่างหักดังปูปะปูปะปูปะอยู่ครับผม บักลายเลยมึงนี่นะ อู้ มุมกล้องก็ได้เนาะไม่เห็น พูดนะครับผม แต่ว่ามันมันบกโกนดิที่ตรงนี้นะว่าอยู่ข้างล่างส่วนผมเอาทีแรกน่ะโกนไหมครับมันเป็นโกนๆไหม พูดนะครับผมข่าวดีขนาดเลย แล้วเขาตัดหญ้าให้อย่างวะ เขาบ่เสียดายมันบอกว่ามันหกหรือเปล่า กำนอนางดินเลยครับ นี่ครับผมนอนางดิน ก็เข้าใจกันว่าเขาตัดเพื่ออย่างปะ เพื่อครับผมงามงาม ที่เต็มถุงแล้ว ข้าวเดียวนึงครับ สบายใจแล้วเนี่ยเอารวดที่ไหนเขาก็ที่ตัดทิมคือเก่านะครับผม มันน่าเขาน่าจะเฮ็ดสวนสาธารณะมั้งคิดว่านะ ดีนะมาพ่อมาพ่อก้อนนะเพราะท่านเขาตัดทิมเบิดเลยนะผมว่า คุณนะครับผมไอ้เนี่ยถุงก็ได้เต็มถุงก็ได้อยู่ข้างล่างอีกครับพี่น้องอีสี่ครับ อ๋อหลายเขาอีดีดิ มึงเอาเอาหลุมนี่ก็สิเอาแล้วล่ะพอแล้วล่ะมันหลายคักแล้วครับผมเอาไปก็จะมีม่องไส้ซื้อ อืมนะผมน้องไม่ไรญี่ปุ่น แต่ว่าอันซูมซี่น่ะไม่อยากเอาเนี่ยเอาซูมที่ว่ามันโผล่มาน้อยๆนะครับผม เนี่ยก็ยังซูมซี่นะ ซูมซี่น่ะไปตาเอาอยู่นะสิบอกให้เนี่ย นี่ครับผมนอนน้อยๆโผล่มาสิครับพี่น้องเสียครับเนี่ย จะให้เบิ้งนี่เห็นปะ นี่ครับผมแกนดีดีดินะ จิ้มบอลนะครับผมเนี่ย อืม โอ้ยมีดหัก มีดหักแล้วครับผม เรียบร้อยแล้วนี่ อวสานแล้ว อวสานหน่อไม้แล้วบัดนี่ มีดหักแล้วครับผมกินหน่อไม้จนมีดหัก นี่มันนี่ เอาละครับผมซะนะ มีดหักแล้วครับ เรียบร้อยแล้ว เราไปเบิ่งผลงานรวมกันนะครับผม หลายค่าอีหลีบอกไปเลย คุ้มค่าบักคักเลยมื้อนี้ครับผมได้ถึงหน่อไม้ได้ถึงผักครับผมไปไปเบิ่งผลงานรวมกันครับผมมีดผมหัก ว่าจะให้มันเต็มถุงนี่ว่าสั่นวะ โอ้ตายเอ็นแซนตบาทนี่ เบิ่งกับผมมันเห็นบ่นะเบิ่งกับผมเนี่ยเขาตัดทิ่มเลย <laughs> เป็นแต่เสียดายคักนะครับผมฟ้ามาเอาเด้อเผื่ออยู่แถวๆนี้นะ โอ้ เอาเบิ่งผลงานรวมกันครับผมพี่น้อง เอฟ ซี ครับ เต็มแล้วครับผมบ่เต็มดอกมีดหักก้อนนะครับผม เสียดายเนาะมาพ่อมองแล้วก็เป็นยังซี่แหละครับ เธอมันก็หลายแล้วล่ะผมก็ไม่อยากเอาไปหลายเป็นใด เอาไปไม่มองใส่กับซิเน่าที่มีซื้อนะครับผมโอ้หัวนี่เมียพี่น้อง เอฟ ซี ครับป๊าดนี่ นี่นอที่ตามหาต้องเรียกได้มาแบบนี้ นอนางดินนึงเสียครับผม มานอนกับนอนางดินแล้วครับผมพี่น้อง เอฟ ซี ครับนี่ พูดนะครับ โอ้ยยังไงวะ มีก็หัก ขุดลงจากน้อยนะเนี่ย โอ้ยยังผสมประกอบเนาะขันมาพ่อแล้วมองสินะไปกินเป็นเลาะหาแท้วะ นอนางดินครับผม โอ้ยพูดนะขาวจนพูนดีขนาดวะ พูดนะ เอามีดจิ้มเอาจิ้มเอาเยื่องเทิงนะครับผมหลายให้หลายวะ ผมละไม่ย่างเลาะหาอยู่ทางล่างอยู่ทางเทิงหลายให้หลายพูดนะมีดหักคิดว่าจิ้มจนมีดหักนะคิดเบิ่งเอาโลดครับผม <laughs> หลายว่าหลายอะ เบิ่งผลงานเขาโลดพูดอ่ะ โอ้ย บ่อยากสิคุย อันนี้จะเป็นผักกาดที่เอาไปคั่นส้มนี่ อันนี้เป็นหน่อไม้นะครับผมพูดอ่ะ <laughs> เบิ่งเบิ่งเบิ่ง เบิ่งผลงานรวมนำกันครับผมพี่น้อง เอฟ ซี โอ้ยมานครับคนไหนครับผมจะน้องงามขาวจนพูนจินพีนอยู่ ป๊าดว่ะพูดอ่ะ <laughs> จังครับผม ผมสิเอาไปต้มไว้เมียบ้านสิเอาไปต้มไว้ต้มแล้วก็สิปอกปอกปอกแล้วก็สิไอ เอาอัดช่องฟรีซไว้นะครับผม เอานะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็สิประมาณนี้ครับผมพี่น้อง เอฟ ซี ครับก็เป็นคลิปหาหน่อไม้ไร่ญี่ปุ่นนะครับผมนี่ เบิ่งครับผมนะมีแต่หน่องามเลยครับโอ้แกงเนาะคือเสียบเนาะก็ไม่ยากแล้วแหละแกงกินแค่นึงแล้วนะครับผมก็สิเอาไปต้มเลยแหละนะครับผมจุดประสงค์อะนะครับผม ไปนะครับผมผู้ใดยังไม่ได้กดติดตามเนี่ยผมฝากกดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมก็เป็นคลิปวันหยุดของผมนะครับหลังจากที่ไปซื้อของแล้วก็มาแวะเก็บผักกาดแล้วก็เลยย่างเลยไปเบิ่ง แม่นป้าหน่อไม้เตรียมอาญะอยู่นะครับผมขี่รถไกลไปไกลมาอยู่บ่รู้ว่าเป็นป้าหน่อไม้เห็นไปกอไผ่อยู่นี่คิดว่าบ่ออกนะนะครับผม ผู้ใดมีความคิดเห็นจังใดสำหรับคลิปนี้ก็คอมเมนต์ว่ามาเบิ่งหมานบ่หมานกะบ่อยากสิบ่อยากสิคุยหั่นนะหมานคักอีหลีนะครับผมไปแล้วครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมนำแน่เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปมื้อนี้ก็สวัสดีครับผม อู้ฮ้อนคักพี่น้อง เอฟ ซี ครับ อู้หมาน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 มากๆเลย ไป กลับบ้าน
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำแหน่เด้อครับ อาริกาโตะหลายๆครับ